แล้วช่วยในการลดการอักเสบถ้าเราไปดูพวกตามตามทบทวนวรรณกรรมพวก literature search ในงานวิจัยต่างๆเนี่ยมันช่วยในการลดการอักเสบแล้วแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคนพูดคนแค่อ้างดังนั้นเนี่ยวันนี้เราพยายามจะเอาที่คนพูดทั้งหมด มาทำเป็น scientific จริงๆมาทำเป็นงานวิจัยจริงๆซึ่งมันก็ได้ผล ตามคุณสมบัติที่เมื่อกี้เรียนไปในเบื้องต้นนะครับว่าศูนย์นาโนเทคเขาก็ทดสอบให้เรามันช่วยในการลด ภูมิแพ้ในระดับเซลล์ลดอาการอักเสบในระดับเซลล์ครับ
อาจารย์คะที่เราออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ยาดมนี่ คุณสมบัติพิเศษของเรา
จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดถึงยาดมนะครับแล้วเราก็ปรึกษากับทางคุณอาคาพอดีว่าท่านก็อยู่ในสภาอุตสาหกรรมด้วยนะครับแล้วท่านก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวยาดมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คนสามารถพกติดเราบอกเลยยาดมเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยหรอกหลายชาติพกกันเทือละหลอดสองหลอดใช่ไหมครับแล้วมันพกติดตัวได้และอย่างที่บอกเรากำลังเสี่ยงกับสถานการณ์มลพิษ สองจุดห้า พี เอ็ม ฝุ่นละอองต่างๆนะครับเราก็เลยเป็นที่มาของ ของตัวยาดมนี้ครับ
อันนี้ในส่วนของอุตสาหกรรมนี่เราคิดว่าจะช่วยสนับสนุนเรื่องยาดมอันนี้หรือว่าออกมาสู่ตลาดยังไงบ้าง
ครับคือยาดมเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมสูงนะเมื่อไปดูในชาวต่างประเทศที่ก็มา แล้วก็หนึ่งในวิธีที่จะนำสารต่างๆเข้าไปในร่างกายเนี่ยเรื่องของการดมเนี่ยนะครับมันจะมีหลายเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงและไม่รู้เช่นยกตัวอย่าง สารอาหารเนี่ยสามารถซึมผ่านเข้าหนังศีรษะก็ได้เช่นเป็นแชมพูมันก็จะมีสารบางตัวที่ซึมเข้าง่ายโดยเฉพาะพวกกลุ่มฮอร์โมนในกลุ่มที่เป็นน้ำมันหอมระเหยโดยเฉพาะจากเปลือกมะนาวเนี่ยครับรูปแบบที่จะนำเข้าร่างกายได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือนำเป็นลักษณะของยาดมนำเข้ามันก็จะนำสารที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายเพราะว่ามันผ่านพวกกลุ่มของสารที่เป็นกลุ่มของกลุ่มระเหยได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในรูปแบบของยาดมเนี่ยก็คือนึกถึงเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็สามารถหยิบยาดมเนี่ยขึ้นมาดมก็ได้รับประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยทันทีซึ่งอันนี้ผมมองว่านอกจากเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยแล้วที่เวลานึกถึงเมืองไทยเราก็จะนึกถึงเจ้าเนี่ยแหละนะฮะก็คือเป็นลักษณะของของตัวยาดมนี่แหละนะฮะแล้วก็ยังมีสารต่างๆเนี่ยที่แตกต่างจากยาดมที่มีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดเรียกได้ว่าเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งเลยฮะถึงแม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่เหมือนกันแต่ลักษณะการใช้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่มาคุยกับคุณอาคาเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องการดมที่แตกต่างถ้าไม่ต่างเราไม่ดมเราก็ต้องพูดอย่างนี้นะคอนเซ็ปต์คนนี้เนี่ยประเด็นก็คืออย่างที่บอกว่ายาดมก็คือยาดมใช่ไหมครับถ้าวันนี้เราดูรูปแบบต้องบอกว่าทำไมเราออกแบบให้เหมือนยาดมก็มันก็คือยาดมอะแต่วันนี้จะดมยังไงให้มันแตกต่างก็คือสารข้างใน
อืม
ซึ่งวันนี้เราทำวิจัยร่วมกับทางโควิดว่าสารตัวนี้มันต้องเป็นยาดมฟังก์ชัน
อืม
ยาดมฟังก์ชันก็คือยาดมที่มันทำงาน
อืม
ที่ดีต่อสุขภาพเรา แล้ววันนี้เนี่ยมันก็พิสูจน์โดยผลทดสอบว่ามันช่วยในการลดการอักเสบในระดับเซลล์เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากมุ่งไปในเรื่องของคนภูมิแพ้ถ้าวันนี้ถามว่าใครภูมิแพ้บ้างทุกคนมีโอกาสภูมิแพ้หมดแพ้จากไรฝุ่นแพ้จากฝุ่นละอองต่างๆอันนั้นเป็นจุดที่มาวันนี้เราก็เลยมองว่าตัวเองมีบริษัทในประเทศจีนด้วยนะครับเป็นบริษัทยาเรากำลังมองว่าเอ๊ะเราจะยกระดับยังไงให้ตัวยาดมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยาดมมันมีอะไรมีค่ามากกว่านั้นมีค่าที่สำคัญที่สุดก็คือมีค่าต่อสุขภาพเราสุขภาพทางเดินหายใจสุขภาพปอดเราเราก็เลยพัฒนาไอ้ตัวยาดมฟังก์ชันคือยาดม Inno นี้ขึ้นมา
ทิศทางและแนวทางการตลาดล่ะครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเองเนี่ยก็เข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในการส่งออกต่างประเทศเพราะอย่างที่บอกแหละว่าวันนี้ทุกคนบอกว่าไปขายจีนถามเลยคุณว่าขายจีนง่ายไหมไม่ได้ประเด็นถ้าเกิดคุณไม่ใช่บริษัทจีนคุณไปขายจีนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือส่งมีบริษัทในจีนอยู่ เรามีบริษัทใหญ่พอสมควรมูลค่าเรา พอสมควรวันนี้เราก็ถึงได้บอกว่าคนจีนเนี่ยเราทำ market survey แล้วเขาไม่ได้ต้องการแค่ยาดมเข้าประเทศจีนผลิตยาดมได้แต่วันนี้เราจะทำยังไงให้คนจีนมีความต้องคือทำยังไงก็ได้ยาดมที่มีความต้องการของคนจีนก็คือเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก ยาดม Inno เป็นสิ่งเป็นยาดมตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของยาดมสุขภาพที่คนจีนต้องการ
คิดว่ายอดขายของเราจะมีมากน้อยแค่ไหนในปีปีแรกเอาเอาระยะเริ่มต้น
คือจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจทุกธุรกิจนะครับว่าเรามองว่าเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะไปไม่แรงแต่ท้ายที่สุดเนี่ยวันนี้จะทำยังไงให้คนติดแบรนด์มากกว่าอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญเพราะเขาติดแบรนด์ปุ๊บเขาก็ repeat ไปเรื่อยๆยาดมแต่ละยาดมเนี่ยสงก็ต้องบอกว่าเราเป็นแฟนยาดมนะฮะทุกทุกแบรนด์เลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบยาดม กว่าเขาจะสร้างมาขนาดนี้มันใช้เวลา ในการที่จะเกิด branding ยาดม Inno ก็เป็นยาดมอีกหนึ่งที่เราจะสร้าง branding ในการเป็นผู้นำของยาดมฟังก์ชันยาดมที่ทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพของเรา
ที่ที่ที่เคลมว่าคุณสมบัติมันสามารถป้องกันได้ในระดับ นาโนเซลล์อันนี้เราเรามีอะไรที่มันรองรับนอกจากงานวิจัยแล้วเราอย่างอยอะไรอย่างนี้ อย
อย.เราขอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าวันนี้เราพูดว่ามันช่วยในการลดการอักเสบในระดับเซลล์เนี่ยเราต้องทดสอบแล้วคนที่ทดสอบก็คือศูนย์นาโนเทคนะครับอย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่ทดสอบแค่สารสำคัญอย่างเดียวเราทดสอบขนาดได้ตัวน้ำยาจากทางโรงงานมาเราไปทดสอบเลยเพราะอย่างที่บอกแหละว่าสารสำคัญเนี่ยเวลามันอยู่ในสูตรมันอาจจะไม่ออกฤทธิ์ก็ได้แต่วันนี้พอมันอยู่ในน้ำยาปุ๊บเราน้ำยาในยาดมของ Inno เนี่ยไปทดสอบแล้วมันก็ช่วยในการลดอาการอักเสบระดับเซลล์อย่างที่บอกตัวเองไม่เคยใช้เลยจนได้ผลออกมาแล้วตัวเองถึงอ้าผลมันดีเราเลยใช้อย่างที่บอกเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยเราไม่เชื่ออะไรถ้ามันไม่ใช่นักไม่ใช่วิทยาศาสตร์
ลดลดลดระดับการอักเสบในระดับเซลล์นี้ถ้าไปแบบแปลงเป็นภาษาพื้นฐานไม่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็ลดอัตราพวกการเกิดมะเร็งในเซลล์ ไปได้ถึงในระดับนั้นนะก็คือหมายถึงว่าเวลาเราใช้เนี่ยนอกจากจะหลับสบายใช่ไหมด็อกเตอร์ก็คือเราใช้สูตรตัวนี้เนี่ยมีสารช่วยให้กลุ่มหลับสบายแล้วก็ลดการเกิดผลข้างเคียงในร่างกายเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นอาหารเสริมในรูปแบบแรกของประเทศไทยเลยที่อยู่ในรูปแบบของหลอดคือแทนที่เราจะทานเข้าไปแล้วตามน้ำแต่นี่ใช้สูตรดมก็ใช้ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำงานกับโควิดค่อนข้างเยอะเนี่ยเดี๋ยวอยากให้พี่นักข่าวเอายาดมไปนะครับลองไปดมดูเพราะว่าเราใช้หลักของฟิสิกส์อันหนึ่งเราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในการใช้
ครับ
electronic nose นะครับคือจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในการพิสูจน์กลิ่นเขาซึ่งกลิ่นของยาดมเนี่ยส่งการันตีเลยว่า จากโรงงานโควิดที่เราทำงานร่วมกันกลิ่นเป็นเอกลักษณ์จริงๆซึ่งทุกคนจะไม่เคยได้กลิ่นอันนี้มาก่อนเลยแต่กลิ่นอันนี้เนี่ยท้ายที่สุดมันช่วยในการลดการอักเสบรู้สึกเย็นสบายเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยก่อนที่เราจะออกยาดมตัวนี้ต้องบอกว่าส่งเอาไปให้คนจีน partner จีนดมกันหมดเลยว่าเขาชอบกลิ่นนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนไทยชอบแต่จีนไม่ชอบก็ขายได้ในประเทศเราก็ไม่ต้องพูดส่งออกแต่วันนี้ทั้งไทยทั้งจีน happy กับกลิ่นนี้กลิ่นเย็นสบายจริงครับอย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่เราพูดเราไม่ใช่สุว่ากลิ่นเย็นสบายเราใช้หลักการของจมูกอิเล็กทรอนิกส์ในการพิสูจน์ใช้วิทยาศาสตร์ทุกอย่างมาจับหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยบอกเลยยาดมอันนี้ มันไม่ใช่ยาดมแบบบ้านๆนะมันคือยาดมวิทยาศาสตร์
แล้วราคามันแพงกว่าท้องตลาดหรือว่ามัน
อย่างที่บอกอะครับว่าขั้นตอนในการผลิต จริงๆเนี่ยถ้าเราดูยาดมตัวนี้ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นอยู่ที่ที่ท้องตลาดราคามันควรจะไม่เกินจากท้องตลาดแต่ตัวแพงจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวน้ำยา ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราตั้งคุยกับทางบริษัทคุณธนัทเนี่ยคุณธนัทตั้งไว้อยู่ที่ราคาหกสิบห้าบาทแต่ถามว่าหกสิบห้าบาทเนี่ยแลกกับสุขภาพผมมองงี้นะคะว่า มีงานวิจัยเขาทำงานวิจัยมาปกติคนไทยชอบใช้ยาดมเนี่ยเดือนละสองหลอดใช่ไหมครับสองหลอดเนี่ยเราใช้จริงๆเราพิสูจน์แล้วว่ายาดมหนึ่งหลอดเนี่ยมันใช้ได้หนึ่งเดือน ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วเดือนละหลอด หลอดเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเราไปซื้อตัวเมลาโทนินทานเนี่ยเพื่อให้หลับสบายนะฮะต่อเดือนเนี่ยก็เป็นพันบาทละใช่ไหมอันนี้อันนี้เพียงแค่หกสิบห้าบาทใช้ได้หนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่ว่าเราเทียบกับอะไรก็คือเราทำในรูปแบบที่หยิบใช้ง่ายแต่ว่าพอพูดถึงคอสแล้วนี้เนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยถือว่าประหยัดกว่าการไปใช้ในรูปแบบอื่นๆอยู่เยอะเลยครับ
อย่างปริมาณจำนวนโดสที่มันเข้าสู่ร่างกายสารที่มันเข้าสู่ร่างกายมันมีจำกัดไหมครับว่ามันเป็นขนาดไหนถึงอันตราย
อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวโดสเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับทางโรงงานก็คือ มันก็คือในปริมาณโดสที่อยู่ใน minimum dose ของตัวยาดมทั่วไป ซึ่งการดมอ่ะเราก็ต้องพิสูจน์แล้วว่าจริงๆโอเคดมไม่ได้ เราดมบ่อยอยู่แล้วยาดม เรานึกถึงเวียนหัวขึ้นมาเราก็ดมใช่ไหมครับรู้สึกอย่างตัวเองตอนเนี้ยรู้สึกเริ่มแล้วเริ่มคัดจมูกแล้ว เราก็ดมยาดมได้ ซึ่งไอ้ตรงปริมาณโดสตัวสารสำคัญมันไม่เป็นพิษต่อเซลล์ เราต้องบอกว่าเราทดสอบด้วยนะฮะว่าไอ้ตัวน้ำยาเนี้ยหนึ่งมันต้องไม่เป็นพิษต่อเซลล์ไม่ใช่คุณสมบัติดีหมดเลย แต่มันเป็นพิษต่อเซลล์นั่นหมายความว่าเราดมไปปุ๊บเซลล์เราตายไม่ได้ เราทดสอบร่วมกับทางสวทชว่ามันไม่เป็นพิษต่อเซลล์
จะขยายผลเป็นรูปแบบอื่นได้ไหม
ก็อย่างที่บอกค่ะว่านี่คือระยะที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยทางโควิดกับเราเนี่ยมีความร่วมมือในการนำสารสำคัญจากเปลือกมะนาว ซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นระยะที่สองแล้ว ว่าไอ้ตัวสารสำคัญเนี้ยเราจะปฏิรูปวงการเรื่องของอาหารเสริม ต้องบอกว่าโควิดเป็นผู้นำเรื่องของอาหารเสริม เรื่องของ cosmetic เครื่องสำอางอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยเราจะหยิบโมเดล บี ซี จี เนี่ยมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่โควิดผลิตได้ยังไง ซึ่งอันนี้จะอยู่ในระยะที่สองอันนี้ต่อยอดแน่นอน
ในอนาคตช่องทางของคนไทยที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง
ตอนนี้กำลังดูเรื่องการตลาดอยู่ครับ ก็คือยาดมตัวนี้ผมดมดูแล้วมันกันภูมิแพ้ได้จริงๆครับ ก็เลยให้อาจารย์เป็นคนนักวิจัยวิจัยออกมาแล้วตัวนี้มันก็ดีมากเลยครับ ก็เลยการตลาดในไทยก็กำลังปรึกษากันอยู่ครับในเร็วๆนี้ครับไม่นานครับ
ตอนนี้ส่งออกทางจีนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ยังเลยครับกำลังปรึกษากันอยู่ครับ อยากอยากส่งออกทางจีนครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานตัวเองก็โตที่เมืองจีนอยู่แล้วครับ ครับ แล้วก็พอรู้จักข้างในก็พอมีพรรคพวกก็อยากจะลงดูครับ ครับต้องอาสาอาจารย์ว่าเออต้องวิธีไหนที่ส่งไปจีนได้ครับ
แล้วนอกจากจีนนี่เราคาดจะส่งประเทศอะไรอีกบ้างครับ
อ๋อถ้ายิ่งได้เยอะก็ยิ่งดีฮะอาเซียนทุกประเทศเลยครับ
ก็เป็นประเทศอาเซียนหรือว่าเพื่อนบ้านเรารอบๆประเทศเราด้วยเนี่ยค่ะ เพราะว่าอาเซียนอย่างอย่างอย่างต่างประเทศที่อยู่รอบๆเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาก็สนใจกับนวัตกรรมไทยแล้วก็ บี ซี จี ที่เกิดขึ้นใน ตอนนี้ของของประเทศไทยเหมือนกันค่ะ ก็อยากให้ส่งเสริมให้ให้ให้นนโยบายรัฐตรงนี้ค่ะเป็นนโยบายของชาติที่ช่วยส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยให้นักวิจัยไทยมีชื่อเสียงสู่ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
คิดว่าจะออกมาได้สักเมื่อไหร่คะจำหน่ายจำหน่าย
ตอนนี้จำหน่ายได้แล้วครับ
ตลาด ตอนนี้ตอนนี้จำหน่ายอยู่
ครับ
คือคือหนึ่งหนึ่งในโจทย์ที่น่าจะเป็นประโยชน์ก็คือว่าพอคนเห็นเป็นหลอดยาดมอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาเอายาดมไปขายในญี่ปุ่นเนี่ยขายแป๊บเดียวหมดเลยนะเพราะฉะนั้นพอเห็นหลอดยาดมนี้ปุ๊บเนี่ยเเห็นเม็ดเห็นแคปซูลอาจจะไม่ถึงประเทศอื่นแต่เห็นหลอดแบบนี้ปุ๊บต้องนึกถึงเมืองไทยค่อนข้างแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดไหนที่เคยเห็นหลอดยาดมหรือเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วผมมองว่าจะเป็นงานการง่ายที่เราจะเอาตัวนี้ครับเข้าไปทำตลาดในบ้านเขาได้ครับผม
ใช่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้เลย
ไม่มีกลิ่นเดียวเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้มีกลิ่น มันเยอะ